สวัสดีค่ะ PhooTran Channel วันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ในงาน SongkranMusicHeritageFestival 2022 ซึ่งจัดระหว่างวันที่ 12 ถึง 21 เมษายน 2565 นี้นะคะ ก่อนเข้างานก็จะต้องผ่านตรงจุดคัดกรองนะคะ ตามมาตรการด้านสาธารณสุขก็คือ จะต้องลงทะเบียนผ่านแอป QueQ
มาเป็นลูกมือคุณแม่
เราก็ลงทะเบียนผ่านแอป QueQ นี้เลย
สาธิตให้ดูเฉยๆนะครับทุกท่านสามารถเข้ามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งได้
เจ้าหน้าที่น่ารักมากๆเลยค่ะ แนะนำดีมากๆเลย
โซเชียลมีเดีย มาสานปลาตะเพียนสิครับผม
หลังจากที่เราลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ เราก็จะต้องไปตรงจุดที่แสดงผลตรวจ ATK ภายใน 48 ชั่วโมงนะคะ พร้อมแสดงบัตรประชาชนเพื่อตรวจเช็คการรับวัคซีนแล้วอย่างน้อย 2 เข็มขึ้นไปก่อนเข้างานนะคะ การแสดงผลตรวจ ATK นี้นะคะ ถ้าเกิดว่าท่านใดไม่มีผลตรวจมาก็แจ้งเจ้าหน้าที่ เพราะว่าที่งานเขามีบริการด้านการตรวจให้นะคะ ก็คือแจ้งเจ้าหน้าที่ได้เลย
แล้วเห็นว่าวันนี้มีศิลปินรับเชิญด้วย
เยอะแยะมากมายเลยล่ะค่ะ
งั้นเดี๋ยวพูด
ไปแล้ว เมื่อวานนี้ก็เป็นอีกหนึ่งท่านนะคะ
มาตรการด้านสาธารณสุขก็คือทุกคนสบายใจได้เลย เพราะว่ามีจุดคัดกรองด้านหน้าแล้วก็ภายในงานนะคะ เป็นพื้นที่งานที่เปิดโล่งระบายอากาศได้ดี เปิดโล่งเลยอะค่ะ
วันนี้เป็นไรเป็นกันจะรักเธอ เมื่อเธอรู้ว่าฉันรัก ที่ใหม่เจริญรักวันนี้แพ้ใจนะคะฟังได้สบายๆกับพวกเราทีมงานผัวอางค่ะ
สีแทนเด้อบ่แม่นสีดำมีงานประจำครับเจสกีและห่วงยงห่วงยางก็พอมีสาวถ้าถึงใจอ้ายยกให้ฟรีๆกระดาษเก้าอี้วินเซิร์ฟก็มีไอ้ให้ฟรีๆเพราะว่าคืนนี้ไอ้นั้นถูกใจ I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้หรอ All I know ดูก็เราแค่เป็นฟอร์ดิกู no no อ่ะหูรื่นเริงกันต่อแล้วกันครับ สวัสดีวันสงกรานต์นะครับปีใหม่ไทยของเราด้วย ใน Ayutthaya ของเราแห่งนี้นะครับ ตายทั้งเป็นช้ำครั้งนี้ฉันคงจะทนไม่ได้นะ หัวใจคงจะโดนฐานไฟรักเผาแหลกลานโดนใบเกลียมตายทั้ง เป็น
ภายในงานก็จะมีกิจกรรมให้สรงน้ำพระนะคะ แล้วก็ร่วมปักธงเจดีย์ทรายขนาดใหญ่ ก็ขอสวัสดีวันสงกรานต์ปีใหม่ไทยทุกๆคนนะคะ ขอให้ทุกๆคนมีความสุขความร่มเย็นตลอดปีแล้วก็ตลอดไปเลยค่ะ
เธอหากจะทิ้งกันไปใจนะเราวันนี้ฉันนั้นตายเสียก่อนที่ไหนยังไงเมื่อไรจะไม่พบใครไม่วอนวันนี้เธออยากเพิ่งไป อย่าตายทั้งเป็นช้ำครั้งนี้ฉันคงจะทนไม่ได้นะ หัวใจคงจะโดนทางไฟรักเขาแหลกลานโดนไม่เกลียมตายทั้งแบบเธอหากจะทิ้งกันไปเธอที่น่ารักวันนี้ฉันนั้นตายเสียก่อนที่ไหนยังไงเมื่อไรจะไม่พบใครไม่วอนวันนี้เธออยากเพิ่งไป ยกๆกันไปเรื่อยๆครับผม
จุดนี้ก็เป็นจุดลงทะเบียนนะคะ ผ่านแอปเพื่อรับปลาตะเพียนไปผูกตรงโดมนะคะ เราก็เข้าแอปแล้วก็กรอกรายละเอียดตามนี้เลยนะคะ เราก็รับปลาตะเพียนนะคะ ไปผูกกันค่ะ ปลาตะเพียนเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์นะคะ แล้วก็เป็นปลาที่แบบขึ้นชื่อของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาด้วย
ค่ะซึ่งวันนี้นะคะเราก็ได้มีประเพณีไทยที่เป็นมายาวนานแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเรานั้นนะคะได้เย็นฉ่ำวิถีไทย
สนามจะพาทุกท่านครับ ไปเยี่ยมชมนะฮะโซนต่างๆที่อยู่ภายในงานของเรานั่นเองครับ
โซนนี้ก็จะเป็นโซนอาหารนะคะเดี๋ยวเราดื่มน้ำกันสักหน่อยจะได้อารมณ์ดี
ไม่ว่าจะเอาไปทำเป็นโมบายนะฮะที่เอาไว้แขวนตามไปแล้วหรือว่าเป็นของฝาก
ค่ะ ใช่แล้ว
แล้วก็ทางด้านนู้นนะฮะฝั่งด้านนู้นเรายังมีการ
อ่า
ไปใช้ฝีมือตัวเองได้ทางด้านนู้นเลยหรืออยากจะถ่ายภาพก็มาทางด้านนี้
ใช่แล้วค่ะ และด้านนู้นสวยมากๆนะคะ เป็นอีกหนึ่งโซนที่ต้องเก็บภาพเลย
ครับผมมาเมื่อตอนกลางวันตอนที่ พระอาทิตย์ยังไม่ตกดิน
ค่ะ
คุณก็จะรับความสวยงามอีกแบบหนึ่งนะฮะแต่ว่า
อีกแบบหนึ่ง
พอมาเป็นช่วงค่ำแบบนี้ได้มาถ่ายภาพสวยๆนะครับ
สวรรค์ค่ะ
ดื่มแล้วก็จะขำกันได้เพลินนะคะ
ชิงช้าสวรรค์ที่มีการตกแต่ง
ใช่แล้ว
แต่บอกเลยว่าติดใจแน่นอน
หนูทานไปเยอะเลยค่ะเมื่อสักครู่
มา Ayutthaya นึกถึงอะไรฮะโรตีอะไรอย่างมีความสุขและก็มั่นใจปลอดแฮชแท็กนั่นก็คือ
โรตี
Ayutthaya ภาษาอังกฤษ
เนี่ยท่านไหนนะคะที่ยังไม่ทราบไม่รู้ว่าจะไปไหนเนาะวันนี้เนี่ยเก้าอี้ยังสามารถจับจองได้นะคะมาร่วม
ครับ วันพรุ่งนี้อย่างที่บอกครับว่างานของเราจะเริ่มเวลาประมาณ 16 นาฬิกาหรือว่า 4 โมงเย็น
ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็เวลาประมาณนะครับ 17 นาฬิกายิ่งใหญ่อลังการและ
เพจเลยนะคะที่กำลังจะเกิดขึ้นแล้ว
แน่นอนว่าทุกท่านที่
ค่ะ
อันนี้ขายยังไงครับ
อยู่ที่นี่เนี่ยโอ้โหน่าจะรอคอยช่วงเวลานี้แน่ๆเลยวันนี้ทราบไหมคะว่าใครมาทราบไหมคะ
ชุดละ 20 อันนี้สดๆร้อนๆนะครับเพิ่งทอดเพิ่งออกมาจากเตาเลย
น่ารักมากๆ น่ารักทะลุหน้ากากเลยนะคะ ขอโทษ ขยี้ซะเละเลย
ภายในงานก็จะมีกิจกรรมมากมายอย่างที่ทุกคนได้ชมไปนะคะ งานก็จะจัดไปจนถึงวันที่ 21 เมษายน 2565 ก็ขอเชิญชวนทุกๆคนมาเที่ยวกันนะคะ ท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับดู รับชม กดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราสองคน สวัสดีปีใหม่ไทยค่ะ